ธรรมวินัยธรรมวินัยยังเป็นประโยชน์อยู่ไหมก็ถามพุทธเจ้ายังเป็นประโยชน์หรือไม่เพราะคำว่าธรรมและวินัยเนี่ยก็คือองค์ของพุทธเจ้าพุทธเจ้าปรินิพพาน ตอนนี้พระองค์ก็มุบตนเองอยู่ในฐานะแห่งธรรมะและวินัย ฉะนั้นเมื่อธรรมวินัยประชุมอยู่ในกระแสชีวิตของท่านผู้ใด กระแสชีวิตของท่านผู้นั้นก็มีพระพุทธเจ้าคอยคอยกำกับดูแลอยู่ ฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้ก็จะได้เห็นภาพว่าอ๋อหนึ่ง ไม่อยากให้แยกกันระหว่างคือไม่ควรไม่ไม่ควรแยกเพราะแยกแล้วมันผิดระหว่างปริยัติกับปฏิบัติ เหมือนกันธรรมและวินัยเนี่ยถ้าถามบอกว่าคนจะเข้าถึงธรรมะได้ ต้องมีวินัยเป็นตัวกำกับ เช่นว่า คนที่จะ ขับรถเนี่ยไปตามถนนหนทางได้ก็ต้องมีกฎเกณฑ์กติกามีไฟแดงเป็นต้นเหล่านี้ แต่บางคนได้แค่กฎเกณฑ์กติกาแต่ได้ทั้งความเครียดความกลุ้มความทุกข์นี่แปลว่าเข้าถึงได้แค่วินัยแต่ไม่เข้าถึงธรรม ฉะนั้นคุณต้องฝึกต่อใช่ไหมเหมือนพระเนี่ยให้ห่มจีวรเงี้ยก็ต้องห่มอย่างนี้ต้องกินอาหารแบบนี้ต้องเดินแบบนี้ต้องนั่งแบบนี้ต้องใช้ภาชนะแบบนี้แต่มันเครียดเนี่ย ไอ้การที่ได้แค่วินัยแต่ไม่เข้าถึงธรรมะก็เครียดเหมือนโยมเนี่ยเออที่โยมไม่ฆ่าเพราะโยม ถ้าฆ่าแล้วมันติดคุกนะไม่ฆ่ากันเนี่ยไม่ลักก็มันจะติดคุก ไม่ประพฤติผิดในกามเพราะกลัวเมียจับได้ใช่ไหม หรือว่ากลัวชาวบ้านด่าเงี้ยแต่ใจมันยังอยากอยู่ มันอยากจะฆ่านั่นแหละอยากจะลักนั่นแหละอยากจะประพฤติผิดในกามนั่นแหละอยากจะกล่าวเท็จนั่นแหละ ไอ้ความรู้สึกอย่างนี้แสดงเห็นชัดว่า ทำตามวินัย แต่ว่าไม่เข้าถึงธรรมะแต่พอเข้าถึงธรรมะปุ๊บเนี่ยใจมันเบาโปร่งโล่งเบาด้วยแล้วมันได้ความสุขด้วยนะเช่นมีเจตนาที่งดเว้นจากการฆ่าด้วยและมีเจตนาที่จะงดเว้นหรือจะประพฤติปฏิบัติตามสิกขาบทข้อฝึกนั้นด้วย และอย่างหนึ่งเราเนี่ยไปเห็นศีลที่พระเจ้าทรงแสดงไว้เนี่ยเป็นข้อห้าม มันได้เสียหายตรงที่ว่ารู้สึกมันถูกกด กดกดดันกดทับนะถูกบังคับที่จริงเนี่ยคำสอนพระเจ้าเนี่ยคือข้อฝึกไม่ใช่ข้อห้าม แปลว่าเราต้องการมาฝึกตนเองอ่ะพฤติกรรมทางกายกรรมและวจีกรรมทั้งหลายเนี่ยให้เป็นไปกับศีลอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราเนี่ยยิ่งมีข้อฝึกมากกลายเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราเห็นคำสอนพระเจ้าเนี่ยเป็นข้อห้ามนะก็เป็นเหมือนที่เราเห็นพระสงฆ์ท่านเนี่ยมันเหมือนลูกโป่งโยมโยมบีบด้านหนึ่งนะมันจะไปโป่งอีกด้านหนึ่ง สังเกตดูดิ เมื่อไปบีบปุ๊บเนี่ยท่านทำตรงนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท่านก็ถูกกดดันไปเสร็จเผลอท่านก็ไปทำผิดเพราะมันโป่งออกไปทางโน้นฉะนั้นนี่แหละแม้บวชเข้ามาจนจะเสียชีวิตหรือจะมรณะอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ข้อห้าม วินัยเนี่ยคือข้อฝึก บุคคลที่ปรารถนาอยากจะฝึกตนเองทางพฤติกรรมทางกายกรรมวจีกรรมให้เป็นไปกับศีลฝึกจิตให้เป็นไปกับสมาธิฝึกทัศนะความเห็นให้เป็นไปกับปัญญาศีลสมาธิปัญญาเป็นสิกขาเป็นข้อฝึกใช่ไหมเป็นข้อฝึกที่จะพัฒนามนุษย์เนี่ยจากปุถุชนสู่ความเป็นอริยะจากมนุษย์ธรรมดาเป็นพุทธะเนี่ยเราต้องการมาฝึกอย่างนี้แต่บางคนเนี่ยมาฝึกแล้วไปไม่รอด เราไม่ควรไปซ้ำเติมเขาไง เช่นว่าท่านมหาเนี่ยมหาอำนาจเนี่ย มาแล้วฝึกไม่รอดสมมตินะหรืออาจจะมาฝึกไม่รอดแล้วเกิดมันล้มก่อนเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจกันว่ามันเป็นเรื่องปกติ ใครเป็นนักกีฬาระดับโลกได้กี่คน ฉะนั้นคนที่จะวิ่งสู่ความเป็นพระอริยะเนี่ยไม่ง่ายนะหรือยอดภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยเอเวอเรสต์เนี่ยถามว่าขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้กี่คน แต่เราไปเห็นคนบางคนปีนขึ้นไปแล้วเขาตกเขาลงมาเนี่ยเราอย่าไปซ้ำเติมเขาต้องเห็นใจเขาด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยมนุษย์เราเป็นพุทธบริษัทเราต้องควรชัดเจนแบบนี้เห็นพระล้มระเนระนาดแล้วเนี่ยโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่ควรไปกระทืบซ้ำเข้าใจไหม พระเซ โยมต้องค้ำใช่ไหมโยมอ๋อก็ต้องไปค้ำด้วยทีเนี้ยใช่ไหมโอ้ถ้าพระเซมาอยากกันนั้นเลยยอมกระทืบท่านเลยอยากเซดีนักไม่ได้